สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีเมนูง่ายๆมาฝากกัน วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นกัน สำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี มาม่าสองห่อ เครื่องต้มยำก็จะมีตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด เห็ดฟาง ไข่เป็ด กุ้ง มะนาว น้ำพริกเผา นมข้นจืด ผักชี น้ำปลา พริกจินดาสีแดงโขลก ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำก่อนค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดก็จะใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยนะคะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำพริกเผาค่ะ วันนี้เราใส่น้ำพริกเผาหนึ่งช้อน ตามด้วยเห็ดฟางค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เห็ดฟางสุกก่อนค่ะ นมข้นจืด พอเราใส่นมข้นจืดแล้วเราจะใส่มาม่าลงไปเลยค่ะ วันนี้เราทำสองห่อ มาม่าแล้วก็กุ้งค่ะ ทีนี้เดี๋ยวรอให้เส้นมาม่าสุกกุ้งสุกก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างของเราก็สุกแล้วนะ พริกจินดาสีแดงค่ะ เผ็ดตามชอบเลยค่ะ น้ำปลา น้ำปลาเราเตรียมไว้สองช้อน มะนาวค่ะ บีบลงไปเลย วันนี้เราเตรียมมะนาวไว้หนึ่งลูกครึ่งค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยไข่ค่ะ เราปิดฝาไว้ค่ะ ไข่เราจะได้สุก เดี๋ยวเราเอาไข่ขึ้นมาก่อนค่ะ มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ